พบกับรายการธรรมะคือคำตอบกับพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ประเด็นหัวข้อธรรมะเรื่อง หมอดูจะทำนายแม่นแค่ไหน ก็สามารถผิดพลาดได้ ถ้าเราทำสิ่งนี้ มีหมอดูบางคนเนี่ยทำนายดวงแม่นมาก เหมือนตาเห็นเลย ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น บางคนเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่า คนนี้จะตายเพราะอะไร จะตายวันไหน อย่าง พระสงฆ์ในพุทธศาสนา หรือว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมบางคนเมื่อได้ ญาณบางอย่างเนี่ย ก็จะสามารถรู้ รู้เห็นถึงว่าตนจะตายตอนไหน คือรู้ว่าตนจะตายวันไหนได้ หมอดูบางคนก็สามารถที่จะทำนายได้ เกิดความแม่นยำ หรือทำนายว่าชีวิตของเราจะมีอันเป็นไปอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็สามารถทำนายได้ แต่ก็ เชื่อว่า เรื่องการทำนายความตายเนี่ย หมอดูส่วนใหญ่ก็คงไม่ทำนาย เพราะว่าพูดไปแล้ว มันทำให้คนเราขวัญเสีย แต่วันนี้ เทปนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคน ต้องไปดูดวง ไม่ได้ให้ไป มูกันขนาดนั้น แต่ก็จะเป็นการ เปิดทางให้สำหรับคนที่ยังชอบดูดวงอยู่ บางทีไปดูดวงแล้วเกิดความไม่สบายใจ วิตกกังวลว่า หมอดูทำนายไปแบบเนี้ย มันจะเป็นอย่างที่เขาทำนายมาจริงหรือไม่ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปดูดวงเพราะเพื่อนแนะนำ บางทีไปปรึกษาเพื่อนช่วงนี้ชีวิตไม่ดีเลย นะเป็นเพราะอะไร ไม่ปังเลยทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคติดขัด มีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตจะทำอย่างไรดี เพื่อนบอกเนี่ยไปดูดวงสำนักนี้สิ ไปดูดวงหมอคนนี้สิเนี่ยทำนายแม่นมากเลย ทำนายมากี่คนก็ไม่เคยผิดพลาดเลย ก็ไป พอไปแล้วโอ้โหตกใจยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าหมอดู อย่างรู้เหมือนตาเห็นเลย แล้วก็ทำนายต่อไปว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดหนักกว่านี้ เขาก็อาจจะแนะนำว่าต้องไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ไปมูเตลูเพิ่มเติม ก็อาจจะต้องไปเสียเงินอะไรเพิ่มเติม แต่วันนี้ก็จะได้มาแนะนำเคล็ดวิชาของพระพุทธเจ้า ว่าคือชีวิตของเราชะตาชีวิตของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แม้ว่าหมอดูจะทำนายแม่นแค่ไหนก็เถอะ คือเขาทำนายแม่นจริง เขาอาจจะรู้จริงว่าไอ้สิ่งต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปเนี้ย คือเขาเห็นเขาก็พูดอย่างนั้นจริงๆ แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พระพุทธเจ้าถึงแนะนำว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทางแก้ของพระพุทธเจ้าก็คือทำปัจจุบันให้ดี ปัจจุบันนี้ถ้าเรายังทำกรรมชั่ว ยังมีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามกล่าววจีทุจริต ทำสติปัญญาให้เสื่อมด้วยของมึนเมา ถ้าเรายังผิดศีลผิดธรรม ยังทำชีวิตสัตว์อื่นคนอื่นให้ตกไป ให้ร่วงไป ทำทรัพย์สินของคนอื่นให้วิบัติหายนะไป ทำให้คนอื่นเกิดความเดือดร้อนเสียอกเสียใจ ทั้งทางกายทางใจ ถ้าเรายังทำอย่างนี้อยู่เนี่ย แน่นอนว่าไอ้คำทำนายของหมอดูมันเป็นจริงแน่นอน เพราะว่าไอ้อกุศลที่เราทำบาปที่เราทำวันนี้ มันก็ไปอุปถัมภ์นะเหมือนกับว่าเร่งให้บาปเก่าในอดีต วิบากกรรมที่เราเคยทำมาเยอะแยะมากมายหลายภพหลายชาติ เร่งให้มันส่งผลได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดในปัจจุบันเราเปลี่ยนตัวเอง เราเคยทำชั่ว เคยทำไม่ดี เราก็ตั้งเจตนาว่าเราจะเว้นการทำชั่ว มีเจตนาคือตั้งใจว่าจะไม่ทำกรรมชั่ว จะทำแต่กรรมดีก็คือทำกุศลให้ถึงพร้อม หมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนืองๆ ทำบ่อยๆ ทำเนืองๆ การให้ทานก็ไม่ใช่ว่าจะให้ครั้งหนึ่งเป็นสิบยี่สิบล้านหรือให้เยอะๆ ให้ให้ตามกำลังบาทสองบาท ช่วยเหลือสัตว์เล็กสัตว์น้อยเงี้ยทำตามกำลังแต่ทำบ่อยๆ แล้วก็พยายามเจริญภาวนาทางจิตใจ นะ ไม่ใช่แค่ไปนั่งสมาธิอย่างเดียวนะ ในชีวิตประจำวันของเราพยายามทำใจให้ผ่องใส เรื่องไหนที่คิดแล้ว มันทำให้จิตใจของเรามันขุ่นมัว มันเศร้าหมอง มันเป็นอกุศลวิตก เราก็อย่าไปคิดเท่านั้นเอง ทำตามหลักการเนี้ย ชีวิตของเราก็จะอยู่รอดปลอดภัย ไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตในอนาคตต่อไปของเราจะไม่ดี ถ้า วันนี้เรารีบเปลี่ยนตัวเอง เราไม่ตกอยู่ในความประมาท หมอแม้หมอดูจะทำนายแม่นแค่ไหน ก็สามารถผิดพลาดได้ เพียงแค่ทำสามข้อเนี่ย ในโอวาทปาติโมกข์เนี่ย ละชั่ว ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้ผ่องใส ก็คือไม่มีกิเลสนั่นเอง ไม่มีกิเลสเป็นตัวบาปที่จะ พาเราไปสร้างเวรสร้างกรรมไปก่อทุกข์ให้โทษกับคนอื่น แค่นี้ชีวิตของเราก็อยู่รอดปลอดภัย แม้หมอดูคนนั้นจะมีชื่อเสียงว่าทำนายแม่นแค่ไหน คำทำนายของเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าไอ้บุญที่เราทำปัจจุบันน่ะ ถ้ามัน ถ้าเราสั่งสมไว้มากพอ มันก็จะไปเบียดบาปที่กำลังตามมาอยู่ให้ตกไป ให้ส่งผลไม่ได้